ง่ายครับ อืม ยัง สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันในบ้านกับพี่น้องค่ะฝนตกกับพี่น้องค่ะตกคักตกแน่ตกโพดโพบอกหมูบอกแตง <laughs> ตกแต่เมื่อคืนนี่ตอนนี้ก็ยังตกสาดไปนั่งบ่ได้เนาะกับพี่น้องเนาะก็เลยมาแสบมานัวในบ้านสาวเดือนได้ตำบักหุ่งเด้อ ตำบักหุ่งหัวหอยเชอรี่นะคะกินกับนี่ค่ะแคบหมูน้ำกินกับกระปุ้นค่ะพี่น้องค่ะได้ผักบุ้งนะคะผักขาคือเก่ากับพี่น้องค่ะมาเด้อลิ้นพันกันได้รอบคัดไล่เทียเลยบ่ <laughs> มาจ้ะสร้างแม่เป่ากินก้อนเก่าคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อืม ตำบักหุ่งเลยสิเซ็งคัดอยู่หั่นนะ ลิ้นพันกัน มาแล้ว มาแซ่บอ่ะอืมตำบักหุ่ง แบบบ้านๆเนาะเลย ตำใส่บักหอย นี่แซ่บ แซ่บแน่นอนแบบบ้านๆเราเนี่ย อืม ง่ายครับ อืม อืม ผู้ใดเคยกิน ใบกระปูกับส้มตำ อืมอืม อืม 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 เผ็ดซ่าครับ อืม มีแฮงมีความสุข หมดคำสิว่า อืม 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 ไฟ กลับมา อืม เปิดไฟจัดจาง มืดเนาะครึ้ม แซ่บมากพี่น้อง บ่ได้ตำโดนละ เห็นบ่ หอยกรุบ หอยอย่าลวกโดนค่ะ งับ อืม ริมเขาแช่แข็งลวกมาให้แล้วนะครับ ใส่น้ำร้อนเขาเดี๋ยว อืม มีคำบรรยาย แซ่บ <laughs> อย่างเดียว อืม หัวหอยกรุบมาก อืม อืม อืมไปแล้ว กินเนี่ย เล่มเบิด